สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานวัด วังบัวทอง ครับผม เมื่อแลงเจอกันอยู่ บ่อขยะครับ
นี่แหละกองมูนี่แหละ
ตำบลแพรกษา อำเภอ ไม่ขึ้นบางพีนะแม่นบอก
ไปบ่
เดี๋ยวร้อน
หนังนี่แหละอันนี้แหละอันนั้นมันเบาได้นะพ่อ
จอดนอนบ้าอีกเดี๋ยว มันกูไปน้องมันมันจอดเหยียบ มานี่ได้จอดต่อไปแล้วไปตั้งร้านน่ะ
จังหวัดสมุทรปราการ
ถึงทางด่วนเขาหามเนี่ยแปดสิบเก้าสิบผมซัดเป็นร้อยเลย
เขาตัวน้องเขาตัวประเทศนี้เขาตัว สัตว์เลยลอยเศร้าสัตว์เลยนี่เท่าไหร่กัน ขันตั้มก็นั่นเขาจับขันตั้มก็ต่อสิบเขาจับ
บอทางไทยควัน ไทยควัน
อีหลี
บอตัวไทยควัน
ทางด่วนน่ะ
บอบนควันก็เห็นเห็นรถเห็นรถละลานเล่นเสียงแบบใจให้เหยียบปุ๊บ พอนี่พอควันปุ๊บล่างล่างพอแซงล่างเสร็จปุ๊บเปิดชี้ใจเย็นปุ๊บเหยียบแซงอยู่แต่ใจให้แซงปุ๊บ
ขา ขามาก่อน ขาขาขา
มาเสียวไฟดับ
อันที่ผมมีบอกสุดนะ
อ๋อมาเดี๋ยวพี่เซฟไปที่โดนหรอกคือหักมาหรอก
อันอย่างนั้นอันอย่างนั้น
ไปจอดรี่ทั้งไหนหรอก
เคยลูกพี่
อันอย่างนั้นทันนู้นนะผมบอกสุด ว่าจะเหยียบที่สุดรถบอก
เออก็จริงๆเนี่ย
เจ้าหาเสียกันมันมัดกับตัวถึงคันเร่งดึงพร้อมมาเนี่ย แปนมา ตีนึงเหยียบตีนึงดึง
มันอันนั้น
นั่น
หมุนได้กับพวงมาลัยเดี๋ยว
ก้อนหินเหรอครับ กูเหยียบไม่เป็นรอยเนาะรอยเศร้าเลย มันรถ
ยางก็ดียางเหมือนเรายางเปลี่ยนไหมเหมือนเรา
แม่งลาก เฮ้ยนั่นมันรถเครื่องปั่นนี่หว่าเฮ้ยเขียวๆด้วยใช่นี่หว่า มึงมาจากไหนวะ
แล้วก็เห็นเอฟซีเปิดท้อเขาเลยเออดีใจจะไปทายกันน้ำหนาก็ แต่ร้อยปุ๊บเอฟซีเปิดท้อ ออกยางเขายอเสียงแล้ว
นั่นเลยนะลูกพี่นะลูกพี่ขึ้นมาเลี้ยวอ้าวลูกพี่เลยอ่ะกูเข่าก่อนแล้ว
ปั๊บ รถรถเก็บออกเก็บออกเลย
เขามากู
คุ้ม
เหยียบจนรถ
ไม่เช็ค
คุ้มน้ำแข็งเลย
ทำเร่งอยู่
เขามากูไม่เช็ค
ว่าได้ทำ
บ่ได้ตักแล้ว
เมื่อวาน อีกว่า
โอ้บ่ได้ดูดนั่นตัวเนี่ย
มารถเก็บออกกันว่า
เดี๋ยวน้ำแข็งมันเหลืออยู่ด้วยนะ
ขนาดเขาแซงที่นู่นน่ะ
เหลืออยู่ไหมครับ
เหลือเหลือมาเอาเลยมาเอาเลยมามาเอา
<laughs> ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ คุ้ม
หลาย
น้อยเอาแล้วตีน้ำแข็ง
ทางนี้เลย
เอาไหมแม่เราบอกเอาเลย
เรานี่เลยปิ้นทางอยู่ ทาง
เอาเอากระสอบไปตักแยกไปได้ล้าน ล้านล้านล้านเอากระสอบไปแม่เราบอกไปตักได้แล้ว เอ๊ะกระสอบอยู่กับบักคุ้มจ้ะ คุ้มดุด
เออ
กระสอบ
รถเขาอีผูไปด้วยนะ
เออเอาเออไม่ดอก เอากระติก กระติกน้ำมาไหม ติกเขียวเขาอยู่แต่ เอากระติกเขียวมา
ไหนไม่น่าตักว่ะ
สาม มาสั่นเอาของมึงสะดวกกว่าหน่อย แล้วตักมึงสะดวกกว่า
เนี่ยขันเราไปจอดอ่ะ เราแล่นแต่แค่ว่าหอดว่าลูกพี่
บ่เร็วบ่เร็วแต่บ่จอดเด้
อันนี้ถอดง่ายป่ะใส่น้ำมันเครื่อง ถอดง่ายไปเลย
น้ำเก่าล่ะมันแล้วแต่องศามัน ถ้าองศามันงัดปุ๊บมันก็ดึงยากอยู่ เขาต้องหาระดับน้ำมา
อันเนี้ยระดับน้ำไม่ยากอย่างเนี้ยแม่น้ำ แม่น้ำปลาจีนน่ะ
ต้องไปจุ่มน้ำตั้งแม่น้ำ
แล้วบอกคนไวยังไง
คุยว่าแต่เราได้ประคอแย่เดียววัน
โอ้ยคุย
แล้วมัน ก็ประกล้าลูกเปิดตีนแหงแล้ววัน
เนี่ย ที่ไม่เจ้าเสีย เอาเข้าเลยทีมาบนดินเลยเนาะ
บอก
มัน
ดินแข็ง
อย่างไรขี่เกียนน่ะ
เฮ้ยมึงเช็คตาป่ะบ่บอดนะเนาะ
ฮะบอดตา
ป่วยป่ะป่วยป่ะ
บอด
ป่วยป่ะที่นี่ ป่วยมันป่วยป่ะ
หางกับบ่มีแล้ว
แต่ใส่แบบพอดีมันต้มแซ่บ แต่แบบนี้ต้มแซ่บแต่ว่าใส่แบบ
หางมันก็ซ้ำนั่นหลาป่าบ่แม่นหมาน้อยเนาะ เร็ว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  เอาคุมดูเร็วๆกันนะดูคุมเออ ได้ไปดูดหัวน้ำมันหมดเลยน่ะอีกอ่ะ ไปเอาน้ำมัน ตะวันกัน
บ่บ่ยีเลยว่าปั๊มบ่ปั๊ม
มันยีแลนบ่ฮอดปั๊มแล้วเนี่ย
โอ้ยจากมาจากไหนเนาะพอ
เสียงเสียงเสียง ยกเอากระติกไปใส่น้ำแข็งก่อนไป เอาแต่น้ำเอาแต่น้ำแข็งก่อนน้ำเขาจะไปเที่ยวอยู่บน เนี่ยเนี่ย น้อยน้อยกำลังตักอยู่นะ เร็วเร็ว
กดไปกดไปเรียกว่าไปไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลง แล้วก็ถ่ายนี่ไปดูน้ำมันแป๊บเดียวอันเนี้ยเอาพัดลมเอาตัวเอาพัดลมยืนเนี่ยมัน ได้ไปเอาดูน้ำมันแป๊บเดียว งั้นถ่ายนั่นแหละ เอาไว้นั่นก้อนไปลงเราจังเอาไปไว้ใต้ท้อง
เอา เนี่ยพาคนมาครับ
ตัวมันดีๆนะข้อมันหัก
ผมก็ได้ ไม่หอมเจ็ด
<laughs> นั่นแหละจำว่ากินได้เดียว
จำได้ พอพูดถึงน้ำหอมเรารู้สึกนี่เนี่ยแรก
มีสองสองร้อยนะลูกพี่
กินปินไปตั้งไป
เหมือนฉันจะตกหลุมรักน้องเขาแหละพีเอสเลย
กินในเรียบร้อย
เจ้าเดินตามทางลูกพี่
ตั้งตอนไปใต้ ตัดเก็บของจริงๆไม่กินแล้ว ตามทางหรือ
เอา
หน้าตาก็ดีดี
โมเมนต์เบิดแล้วเลือกผม
เอาบนแล้วเอาดู
ลุกว่าแรกลงไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
โมเมียนอ่ะอ๋อ มันปานไปตันเนาะป่าน้อยน่ะ
นี่อยู่ตัวไหนวะ ตั้งเขาดีเลย
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
เต็มข้อ โอ้ ใครในแต่น้ำว่าเขาข้อ ใหญ่ลึกเขา มันหาไปเรื่อย
ฮะ เอาแม่จัดการแม่ เร็ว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 
พูดหมอมาไล่แล้วไหม
นั่น
มาเอาไปอุ่นดีเอามาไหม เฮ็ดอันนี้อยู่เอาลงอุ่นเอามาไหมล่ะกันอยู่นั่นล่ะ
มามามาเดี๋ยวให้ไปดูน้ำมัน
เอา
โอ้ยขุมเอ้ยเข่าเปียกน้ำ ได้หน่อย วันนี้มีปะทะกันครับอันนี้เป็นวงในเป็นวงดนตรีนะในเป็นย้อนยุค ทางพุ่นมิลิเกครับ ลิเกกำลังมาลงครับรอรถเราออกก่อนครับผมในคลิปนี้จะฝากท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ